วันนี้เราจะมาพูดถึงแคว้นลัว ซึ่งเป็นแคว้นปลูกไวน์ในฝรั่งเศสนะครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar ครับ สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ วันนี้เรามีแคว้นไวน์มาแนะนำกัน เป็นแคว้นที่เรียกว่าตอนนี้กำลัง ฮิตติดเทรนด์ในที่ฝรั่งเศสและในยุโรปเลย เพราะว่าร้านมิชลินหลายร้านเนี่ย ชอบเอาไวน์ลัวมา pairing กับอาหาร ทำเป็น pairing เมนู เพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือเป็นไวน์ที่หลากหลายนะครับ รสชาติแล้วก็ mineral เยอะ และที่สำคัญคือเป็นไวน์ที่ราคายังไม่เป็นฟองสบู่ ซึ่งถ้าเราเทียบกับไวน์บอร์โดไวน์เบอร์กันดีที่ราคาแบบ หลายคนคือ แม้จะรักไวน์จริงๆ แต่ก็จับต้องไม่ค่อยได้แล้ว จริงๆ ชื่อลัวเป็นชื่อของแม่น้ำนะครับ แม่น้ำในฝรั่งเศสแม่น้ำลัวที่ไหลออกทะเลเหนือ ความพิเศษของเขาก็คือ มันเป็น แคว้นที่ดินหลากหลายมาก ถ้าเทียบกับในฝรั่งเศสคือคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ศึกษาเรื่องไวน์จะนึกถึงเบอร์กันดี้ที่เดินไป100 เมตร ดินก็เปลี่ยน ลัวเนี่ยเหมือนกันเลย แต่บวกด้วยความหลากหลายทางพันธุ์องุ่นเข้าไปอีก เพราะว่าเบอร์กันดี้ถึงแม้ว่าดินจะเปลี่ยน แต่ว่าพันธุ์องุ่นเนี่ยจะมีแค่2พันธุ์ก็คือเป็นชาโดเน่กับพิโนนัว แต่ว่าแคว้นลัวเนี่ยดินหลากหลายแล้วไม่พอองุ่นก็ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับ ถ้าเอาคร่าวๆง่ายๆ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถแบ่งแคว้นลัวออกเป็น 3 เขตย่อยได้ เขตแรกจะเรียกว่าเขตมุสคาเดนะครับ ซึ่งก็คือ ไวน์2ตัวนี้ เขตนี้เป็นเขตที่ดินเนี่ยเมื่อก่อนคือดินจะมีเปลือกหอยเยอะ เพราะเมื่อก่อนเป็นส่วนที่อยู่ใต้ทะเล แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาว มันจะมีองุ่นพันธุ์หนึ่งที่เขานิยมปลูกกันในเขตนี้มาก ก็คือพันธุ์ที่ชื่อว่าเมอร์ลองเดบูกอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่องุ่นพื้นเมือง แต่เป็นองุ่นที่มาจากเบอร์กันดี้นะครับ สังเกตจากชื่อก็คือเมอร์ลองเดบูกอง บูกองเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเบอร์กันดี้ แต่ว่าปรากฏว่าที่เบอร์กันดี้เนี่ยองุ่นพันธุ์นี้โตไม่ดีทำไวน์ออกมาไม่อร่อยนะเขาเอามาปลูกที่ลัวแล้วมาทำไวน์ที่ลัวปรากฏว่าเฮ้ยดินมันเข้ากัน นะครับทำให้ไวน์องุ่นพันธุ์นี้ มันออกมาอร่อยมากนะครับ character หลักๆ ก็คือจะเป็นไวน์ที่ค่อนข้าง dry แล้วก็เป็นไวน์ที่ mineral สูงมาก ที่สำคัญคือมันจะเป็นไวน์ที่แบบพอดื่มแล้วเราดมเราได้กลิ่นได้อโรมาเนี่ยมันจะมีความเป็นทะเลสูงมาก จะเหมาะกับ pairing อาหารทะเล โดยเฉพาะถ้าเป็นคลาสสิกของฝรั่งเศสก็คือเขาจะ pair เมอร์ลองเดบูกองเนี่ย pair กับ oyster สด ตอนนั้นที่ผมไปฝรั่งเศสแล้วไปเลือกไวน์เนี่ยได้กินทีหนึ่งคือแบบประทับใจมาก ต่อไปเป็นลัวที่ถัดเข้ามานิดนึงก็คือเป็นลัวที่เรียกว่าเป็นลัวตอนกลางนะครับ ซึ่งลัวตอนกลางเนี่ยจะมีองุ่นพันธุ์หลักๆเลย 2 ตัว ตัวแรกก็คือถ้าเป็นองุ่นขาวเนี่ย จะใช้องุ่นที่ชื่อว่าเชนินบลองนะครับ บ้านเราก็มีปลูกอยู่เหมือนกันแถวเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไวน์แดงเนี่ยเขาจะเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่น cabernet franc 100% นะครับ cabernet franc นี่จริงๆหลายคนรู้จัก เพราะเป็นองุ่นที่ปลูกกันเยอะในบอร์โด ความต่างก็คือบอร์โดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น blend blend ระหว่าง cabernet franc กับ Cabernet Sauvignon กับเมอร์โลกับมัลเบกแล้วแต่ แต่ว่าที่ลัวเนี่ยเขาจะทำเป็น cabernet franc ก็คือ 100%เลย ก็คือจะเป็น 2 ตัวนี้แล้วก็ character ก็คือ Chenin Blanc เนี่ยจะเป็นไวน์ที่ค่อนข้างมี body นะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่สามารถสะท้อน รสชาติของดิน ความพิเศษของดินของอากาศมาได้ดีมากๆ ก็คือองุ่นพันธุ์เดียวกันแต่ปลูกคนละที่คนละดินเนี่ยรสชาติก็คือจะต่างกันมากๆ ส่วน Cab Franc ของลัวเนี่ยจะเป็น Cab Franc ที่เขาเรียกว่าอะไร acid เนี่ย จะสูงกว่าทางบอร์โดด้วยความที่อากาศหนาวกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความสดชื่น มันจะมีกลิ่นที่ออกไปทางผลไม้แดง ไปทาง spice ไปทางเครื่องเทศที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของแคว้นลัวจริงๆนะครับ ใครชอบเนี่ยก็จะหลงรักไปเลย ส่วนสุดท้ายเนี่ยถัดมาจากลัวตอนกลางก็คือเข้าไปใจกลางฝรั่งเศสละค่อนไปทางใกล้ๆจะไปถึงปารีสแล้วนะครับ ก็จะเป็นเขตที่ มีองุ่นอีก 2,000 เหมือนกันที่เป็นพระเอกองุ่นขาวที่เป็นองุ่นหลักก็คือจะเป็นองุ่นที่เรียกว่า sauvignon blanc คนที่ชอบดื่มไวน์เนี่ยได้ยินอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมี sauvignon blanc จากนิวซีแลนด์จากหลาย ๆ ประเทศที่คนไทยชอบดื่ม แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะหลายท่านอาจจะไม่ทราบก็คือเขตปลูก sauvignon blanc ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสแล้วก็ของโลกเลยก็คือเป็นเขตที่เขตลัวเนี่ยแหละครับ ถ้าคุ้นหูกันนะจะเป็นเขตที่เรียกว่าซองแซ มันเป็นหัวเมืองเก่าโบราณของยุโรป มีปราสาทสวยงามมาก ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับ ก็คือถ้าเป็นซองแซเนี่ยขาวเขาจะทำจากองุ่น sauvignon blanc แล้วมันก็จะมี ซองแซที่ทำเป็นไวน์แดงก็มีนะครับ ซึ่งซองแซแดงนะครับก็จะทำจากองุ่นที่เรียกว่าพิโนนัว คนที่รู้เนี่ยน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่พอนึกถึงพิโนนัวปุ๊บเราจะนึกถึงอะไร เราจะนึกถึงเบอร์กันดี้เป็นหลักเลย เพราะว่ามันเป็นเขตที่พิโนนัวเนี่ยเหมือนกับเจอเนื้อคู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูแผนที่นะครับ แผนที่เนี่ยเบอร์กันดี้เนี่ยมันจะมีดินที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหินปูนเป็น limestone นะครับ ผืนดินแผ่นนี้มันขึ้นมาทางเหนือแล้วออกมาทางตะวันออกนะครับ จนมาถึงซองแซ ก็คือจนถึงเขตที่เรียกว่าลัวของซองแซเนี่ยเรียกง่ายๆก็คือดินเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเบอร์กันดี้มาก แต่ว่าอากาศจะเย็นกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไวน์พิโนนัวที่ character มีความเป็นเบอร์กันดี้แต่ว่ามีความสดชื่น มีความ fresh กว่า อันนี้ก็คือคร่าวๆ intro จากแคว้นลัวนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะลอง test ดูว่าเอ้ยที่ผมพูดมาว่าเมอร์ลองเดบูกอง Chenin Blanc cabernet franc sauvignon blanc หรือว่าพิโนนัวจากแคว้นลัวเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็ เรียนเชิญได้ที่ cellar ของเราแล้วก็ wine bar ของเราที่ซอยทองหล่อ 13 นะครับ และยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ